อ้าวมีกล่องใหม่มาเปิดกันครับเป็นกล่องของเล่นกับเจ้าการกระโดดเชือกนี่ จะได้เป็นตัวอะไรเป็นหมูหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยกระรอกเหรอ ได้เป็นตัวอะไรโอ้ได้เป็นหมูมาครับเป็นหมูเปิดซิไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล้มมันล้มเฮ้ยพอมันล้มมันสามารถกระโดดขึ้นมาเองได้ดูสิ หงายท้องเฮ้ยขึ้นมาเองเฮ้ยล้มอีก ไอ้ชา ไอ้ชา ไอ้ยาเอ้ยล้มเปลี่ยนทิศทางโอ้มันเหมือนเป็นของเล่นชนถอยเลยเนี่ยโอ้ยชาเฮ้ย มีเปลี่ยนเพลงด้วยโอ้โหแจ๋วเลยนะครับของเล่นชิ้นนี้ โอเคดูของเล่นอย่างอื่นบ้าง crocodile Last หนู โอ้โห Brachiosaurus เจ้าไดโนเสาร์คอยาว and Raptor โอ้วิ่งคู่กันเลย แล้วมีกระไทรเซราทอป ไทรเซราทอปด้วย เป็นไดโนเสาร์ กินพืชมีเขาตัวนี้ก็ คราว เฮ้ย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  อะไรเขาเนี่ยเฮ้ย ออกมาออกมาออกมาเจ้าวัวเขาจะโชว์ เฮ้ย เฟี้ยวจัดจัดเฟี้ยวเฟี้ยวจัดจัดโอ้โห เฟี้ยวจัดบรีผึ้ง ว้าวมีขาด้วย โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย